เคยไป
ถ้าจะเช็ดที่
จัง
那叫了，
这些些的。
哎呀，没家头也。
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะที่กำลังติดตามรับชม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คำปันบ่าวลาหู่เนาะ เอ่อมื้อนี้ก็ข้าพเจ้าก็มาลบปลาเนาะมาเย็ดตัวฮ้อเนาะ มาเบิ่งนำกาว่าคืนนี้ก็สิมังหรือบ่มังก็บ่ฮู้เนาะ ก็จะไปเบิ่งนำกันเนาะไปพี่น้อง เอ้ยเวลาตุปาเลยไป ฟ้าจะบ่ตัวเลยฟ้ามามุจุสิจ้าเจ้าแต่ จังแลนอนไหนมันนอนเนี่ยแม่มันนอนแผ่นมีเคยตี นอนจ้าฟ้าบ่จ้าเนา จังแลติไปแล้ว อ๋อสิเดี๋ยวมันนอนแผ่นเลย ที่กอง
哦是，是的，你带我来哈，你带我考考过去呢，
อืม
我弄来对吧？你带我考这个，
อ๋อเลย
哦，考了没？我你过去看你
โอ้ยสองห้า
看嘛叫看
อาทุนเนี่ย我家些嘞สอง
我看是这样，我你过这些要看嘛这些这样。
เนาะที่กองฟ้าแต่เนี่ยสิเนาะ ครับคุณเนาะพี่น้อง มีหมากอันน่ะ บรรยากาศเนาะพี่น้อง เนี่ยเวลาที่ไปเลย หาที่ อุ้ย จ้าที่จังไว้เลย จังจัง มันคือสิจ้าที่เราคุย เจ้าเจ้า 还有四，哎，
对，这样，我们。
นู่นของได้หมอมุจุสิเลย มันสอง ทีเลยที่จ้าเลย สองหมอมุจุสิ เลยที่ป่ะ มันสอง ทีเลยเลยเตจัง
有可到，
เตจัง
我大家。
แต่อยู่คนเลย แล้วสิบอกดี Ở gì mà mua là
มันก็
máy cái sửa cái cháu nó hay máy phát không rồi phát không rồi cái ý tiêu vào bao nhiêu thì phát nhiều sẽ phát thốn nhiều là.